สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคนคุยข่าวกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องเจ้าพ่อสแกมเมอร์ ก็คือนายเฉินจื้อ ซึ่งเป็นตัวการ skimmer ระดับโลกไปแล้ว โดยถูกสหรัฐยึดทรัพย์บิตคอยน์หลายล้านดอลลาร์ และยังพยายามขอสัญชาติไทย อีกตัวเลขบิตคอยน์ที่ถูกยึดก็ประมาณ 15,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ครับ เป็นตัวเลขที่สูงมากจริง ๆ ครับ โดยกระทรวงยุติธรรมสหรัฐนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วทั้งหมดนี้มันเชื่อมโยงไปถึงบุคคลคนหนึ่ง ชื่อนายเฉินจิ้ว หรือเชนซี ประธาน Prince Holding Group ที่กัมพูชา
ครับ กลุ่ม Prince Group เนี่ยแหละครับ ที่สหรัฐเพิ่งประกาศให้เป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติหรือ TCO ที่สำคัญเลยทีเดียว
ค่ะ วันนี้เราเลยจะมาแกะรอยเรื่องนี้กันนะคะ โดยดูจากเอกสารคำฟ้องต่างๆ การประกาศคว่ำบาตรล่าสุด แล้วก็รายงานเชิงลึกหลายชิ้นเลย
ครับ เป้าหมายคือพยายามทำความเข้าใจว่าอาณาจักรธุรกิจที่ภายนอกดูเหมือนจะถูกกฎหมายเนี่ย ถูกกล่าวหาว่าซ่อนปฏิบัติการอาชญากรรมระดับพันล้านไว้ได้ยังไง
ค่ะ แล้วผลกระทบระดับนานาชาติมันเป็นยังไงบ้างนะคะเริ่มที่ข้อกล่าวหาหลักๆ ก่อนเลยดีไหมคะ
ได้ครับ คือศาลรัฐบาลกลางสหรัฐเนี่ยยื่นฟ้องเฉินจื้อข้อหาสมคบคิดฉ้อโกงทางโทรเลขและก็ฟอกเงินครับ ระบุชัดเลยนะว่าเป็นผู้บงการ
ผู้บงการ อาณาจักรฉ้อโกงทางไซเบอร์ภายใต้ Prince Group นี่เองนะคะ
ใช่ครับ แล้วตัว Prince Group เองก็ถูกระบุว่าเป็น TCO ขนาดใหญ่ในเอเชียเลย พัวพันกับหลายเรื่องมากครับ
ค่ะ มีเรื่องอะไรบ้างคะ
ก็มีการฉ้อโกงคริปโตที่เรียกว่า Pig Butchering หรือเชือดหมูที่เราอาจจะเคยได้ยินกัน
อ๋อ ที่หลอกให้รักแล้วชวนลงทุนใช่ไหมคะ
ครับ ประมาณนั้นเลย แล้วก็มีการค้ามนุษย์เพื่อบังคับใช้แรงงานในสิ่งที่เรียกว่าอาณาเขตหลอกลวงหรือ Scam Compounds
Scam Compounds คือเป็นพื้นที่กักขังคนทำงานหลอกลวงออนไลน์แบบนั้นเหรอคะ
ถูกต้องครับ แล้วก็แน่นอนมีเรื่องการฟอกเงินขนาดใหญ่ด้วย
โห ฟังดูเหมือนหนังเลยนะคะ แต่ที่น่าสนใจคือภาพลักษณ์ภายนอกของ Prince Group กับเฉินจื้อนี่สิคะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นประเด็นที่ซับซ้อนมาก ด้านหนึ่ง Prince Group คือกลุ่มทุนใหญ่มากในกัมพูชา มีธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ การเงิน ลงทุนเยอะแยะไปหมด
เนียกอุกันยาเป็นที่ปรึกษานายกด้วยซ้ำ มีมูลนิธิ Prince Foundation ทำ CSR เยอะมาก
ครับ มีทั้งให้ทุนการศึกษา สร้างโรงเรียนสอนทำนาฬิกาอะไรแบบนี้
ซึ่งตรงนี้เองมันมีการวิเคราะห์ว่าอาจจะเป็นกลยุทธ์ที่เรียกว่าการฟอกความชอบธรรม หรือ legitimacy laundering หรือเปล่าคะ
มีความเป็นไปได้สูงครับ คือใช้ภาพลักษณ์ที่ดี การบริจาค ตำแหน่งต่างๆ เนี่ย เพื่อสร้างอิทธิพลทางการเมือง แล้วก็อาจจะเพื่อปกป้องธุรกิจอีกด้านหนึ่งที่ไม่ถูกกฎหมาย
อืเหมือนเป็นเกราะป้องกันอย่างหนึ่งนะคะ
ครับ แล้วก็ประเด็นเรื่องการถือหลายสัญชาติของเฉินจื้อด้วยนะ กัมพูชา อังกฤษ ไซปรัส วานูอาตู อันนี้ก็อาจจะช่วยให้คล่องตัวหรือหลีกเลี่ยงกฎหมายได้ง่ายขึ้น
โอ้โห หลายสัญชาติขนาดนั้นเลย แล้วถ้าดูที่การดำเนินงานจริงๆล่ะคะ ตามข้อกล่าวหาเขาใช้ธุรกิจที่ถูกกฎหมายบังหน้ายังไงบ้างคะ
เอกสารคำฟ้องนี้ชี้ไปหลายจุดเลยครับ อย่าง Prince Bank ที่ตอนนี้โดนคว่ำบาตรไปแล้ว ก็ถูกกล่าวหาว่าเป็นเครื่องมือฟอกเงิน
อ๋อ ธนาคารในเครือเองเลยนะคะ
ครับ แล้วก็มีจินเบคาสิโนอีกธุรกิจในเครือ ที่ถูกเชื่อมโยงว่าเป็นที่ตั้งของศูนย์ปฏิบัติการหลอกลวง หรือ Scam Compound ที่ว่านี้แหละครับ
แล้วสภาพใน scam compound นี่มันเลวร้ายขนาดไหนคะ พอจะมีข้อมูลไหม
จากรายงานต่างๆ นี้คือเลวร้ายมากครับ มีการใช้แรงงานทาสเลย คือคนหลายพันคนถูกลักพาตัว หรือถูกหลอกมา กักขัง บังคับให้ทำงานหลอกลวงเหยื่อทางออนไลน์
บังคับทำงาน
ใช่ครับ โดยเฉพาะไอ้กลโกง Pig Butchering เนี่ย มีข้อมูลอ้างว่าช่วงพีคๆทำรายได้ถึง 30 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อวันเลยนะ
โห 30 ล้านต่อวัน
ครับ ใครขัดขืนก็ถูกทำร้าย ถูกขายต่อ เป็นอะไรที่น่ากลัวมากจริง
แล้วเงินมหาศาลขนาดนั้นถูกฟอกผ่านช่องทางไหนบ้างคะ เครือข่ายมันซับซ้อนแค่ไหน
ๆ ซับซ้อนมากครับ ผ่านเครือข่ายบริษัทกว่า100แห่งเลย ทั้งบริษัทบังหน้า บริษัทโฮลดิ้ง ใช้ Prince Bank ช่วยผสมเงินผิดกฎหมายเข้าระบบ
อืม
แล้วก็แปลงเป็นสินทรัพย์อื่น ๆ เช่น อสังหาริมทรัพย์หรูในต่างประเทศ อย่างเครือข่ายที่ลอนดอนก็มีชื่อ แล้วที่สำคัญเลยคือสินทรัพย์ดิจิตอลอย่างบิตคอยน์ที่เราพูดถึงตอนต้นนั่นแหละครับ ก้อนใหญ่สุด
ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่ปฏิบัติการตอบโต้ครั้งใหญ่จากสหรัฐแล้วก็สหราชอาณาจักรด้วย
ๆ ใช่ครับ มาเป็นแพ็กเกจเลยทั้งคำฟ้องอาญาซึ่งโทษสูงสุดอาจถึง 40 ปี การคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจที่รุนแรงมาก ต่อตัวบุคคลแล้วก็บริษัทในเครือกว่า 100 แห่ง
คือตัดขาดจากระบบการเงินสหรัฐเลย
ครับ แล้วก็การยึดทรัพย์สินครั้งประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะบิตคอยน์มูลค่า 15,000 ล้านดอลลาร์
การยึดบิตคอยน์ครั้งนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญไหมคะในแง่ของการปราบปรามอาชญากรรมยุคดิจิทัล
สำคัญมากครับ มันส่งสัญญาณชัดเจนเลยว่าสกุลเงินดิจิตอลไม่ใช่แหล่งซ่อนเงินที่ปลอดภัยตรวจสอบได้อีกต่อไปแล้ว การที่ทางการเข้าถึง private key ได้เนี่ย
ค่ะ ซึ่งมันเหมือนกุญแจส่วนตัวสุดๆ เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แสดงถึงขีดความสามารถที่สูงขึ้นมาก ในการต่อกรกับอาชญากรรมยุคใหม่ บวกกับการอายัดทรัพย์สินอื่น ๆ อย่างที่ลอนดอนก็แสดงว่าเขาตามเส้นทางการเงินจริง ๆ จัง
และตัวเฉินจื้อตอนนี้สถานะเป็นยังไงคะ
ๆ ข้อมูลล่าสุดคือยังหลบหนี at large อยู่นะครับ เชื่อกันว่ายังอยู่ในกัมพูชา
อื แล้วเรื่องนี้ส่งผลกระทบต่อกัมพูชาเองยังไงบ้างคะ
แน่นอนครับ กระทบชื่อเสียงประเทศอย่างมาก ที่ถูกมองว่าเป็นศูนย์กลางของอาชญากรรมทางการเงิน อาชญากรรมไซเบอร์ไปแล้ว
ค่ะ ก็คงเป็นความท้าทายทางการเมืองครั้งใหญ่ของรัฐบาลกัมพูชาเลยนะคะ
ใช่ครับ ที่จะต้องเลือกระหว่างการปกป้องบุคคลที่อาจจะเคยให้การสนับสนุน กับการรักษาความสัมพันธ์ ความน่าเชื่อถือในเวทีระหว่างประเทศ
สรุปแล้วเคสนี้ซับซ้อนมากๆเลยนะคะ มันคือการผสมผสานกันอย่างแนบเนียนระหว่างธุรกิจที่ดูถูกกฎหมาย กับองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติขนาดใหญ่
ครับ มีทั้งเรื่องการใช้อิทธิพลทางการเมือง การฟอกเงินระดับโลก แล้วก็ปฏิบัติการตอบโต้ระหว่างประเทศที่ไม่เคยมีมาก่อน โดยเฉพาะการยึดทรัพย์สินดิจิทัลจำนวนมหาศาลขนาดนี้
ค่ะ ก็น่าติดตามต่อไปนะคะ สุดท้ายนี้มีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไหมคะ
ครับก็น่าคิดนะครับว่า เมื่อองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ สามารถฝังตัวลึกเข้าไปในโครงสร้างเศรษฐกิจการเมืองได้ขนาดนี้ อย่างกรณี Prince Group ที่ถูกกล่าวหาเนี่ย มันสะท้อนความท้าทายอะไรบ้างในการปราบปรามอาชญากรรมยุคใหม่ แล้วมาตรการคว่ำบาตรระหว่างประเทศแบบนี้ จะมีประสิทธิภาพแค่ไหนในการจัดการกับองค์กรที่มันซับซ้อนมากๆแบบนี้ครับ
อาชญากรข้ามชาติเหล่านี้ ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่รัฐในประเทศนั้นๆ จะสามารถกระทำใด ๆ ได้ง่ายขนาดนั้นเชียวหรือ เป็นคำถามที่ชวนให้คิดและต้องการคำตอบนะครับ และการปราบปรามจะไม่บรรลุผลและไม่สำเร็จ ถ้าหากคนในรัฐบาลยังให้การช่วยเหลือกับอาชญากรเหล่านี้อยู่ หรือคนในรัฐบาลเองก็มีส่วนรับผลประโยชน์ และอยู่เบื้องหลังกับเราอาชญากรเหล่านี้ด้วย มันก็เป็นไปได้หมดนะครับท่านผู้ชม ความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์พูดคุย แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ ส่วนตัวผมเองคิดเห็นว่าการจะปราบปรามแก๊งเหล่านี้สำหรับเมืองไทย ประเทศไทย มันเป็นสิ่งที่ยากมากๆ หรืออาจจะไม่มีทางเป็นไปได้เลย ก็ขอฝากให้คิดกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ให้หน่อยครับ ขอบคุณครับ